สวัสดีค่ะกลับมาแล้วหลังจากที่ห่างหายไปนานต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ว่างเลย วันนี้ว่างแล้วนะคะ วันหยุดหยุดเอง <laughs> จะพาทุกคนนะคะไปหาอะไรกินที่เชียงใหม่เหมือนเดิมนะคะ เอาใจทุกคนนะคะ ตามสภาพเศรษฐกิจ พอดีไปเห็นในเพจ Facebook มานะคะ เขาบอกว่าร้านนี้เป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ราคาแค่ เจ็ดสิบเจ็ด บาท จะมีอาหารหลากหลายเหมือนในหน้าเพจหรือเปล่านะคะ จกตาหรือเปล่า ไม่รอช้าแล้วค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็เลทมากแล้วนะคะ ร้านเขาปิดบ่ายสอง ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้ว รีบไปเลยดีกว่า ไป ว้า ร้านเปิดตีห้าถึงบ่ายสอง tonmooข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ Yes sir. ร้านหาง่ายมาก ตาม location มาเลยนะจ๊ะ โซนถนนคนเดินวันอาทิตย์ ข้าว <laughs> อันนี้คือโชว์การตักข้าวนะคะ
สั่งเยอะ
กะจะกินหลายจาน
ใช่ต้องค่อย
ดูสิมีอะไรบ้าง
ๆแกงส้ม
น้องอยากกินอะไรนะ แกงไทยๆ เฮ้ย ฉันอยากกินไข่พะโล้
ใช่
เดน
นี่อะไรนะ พะแนง เดา
เรามาเลทนะคะ ช่วงเวลานี้ดีไม่มีคน
ไม่พอ
เยอะ หิวจนมือสั่นอะ
ไม่เห็นได้นะ
เห็นไหมมาช้า
ผิดหัน นี่แหละ
เช้าฟาดผัดฟัด
เขาเลยนะ
เอ้ย ไก่ผัดขิงใช่ปะ
เอาอะใช่
ดีดีดี
เจียวอันนี้อะไรอ่ะ
เขาราดอะไรวะ
มันข้นอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อ๋อนี่หรือเปล่า
ราดไข่
ใช่ไหม
น้ำพริกกะปิ yeah
ซูมซูม
ยั่วยั่วจ้า
ปิดตา แกะพะโล้ก่อน
โอ้ยหิว ฉันตักแล้วดีกว่า ทำตามกฎด้วยนะจ๊ะ แชร์ มาตอนเขาจะปิดร้านก็อย่างนี้แล้วนะ น้ำบอล ไข่พะโล้ พะโล้หนึ่ง เริ่มจากน้อยๆก่อนไม่อยาก
อืม
มากับคนเดิม เล็กๆน้อยๆตะมุตะมิ อันนี้คือ น่าจะต้มข่าไก่
อืม
ชิม
อร่อยไหม
น้ำพริกกะปิเลย อืมนัวมาก เนาะ ต้องกินกับไข่เจียวน้องต้องหยิบไข่เจียวมาด้วย ไข่พะโล้ต่อเลยจ้า
อยากกินไข่พะโล้มาหลายวันแล้ว
วันนี้จัดให้ บรรยากาศเหมือนเป็นร้านพิซซ่ามากกว่า
อืม
เนาะ
ใช่
มีความแบบ เขาเปิดตั้งแต่ตีห้ากว่า
อืม
เรามาเกือบปิดร้านแล้วอะของก็เลย
น่าจะมากินตอนเช้าไง กินตอนเช้าต้องเต็มมากเลยนะ
ของเขาเลยเหลือน้อย
ตักข้าวเยอะเหมือนกันนะ
หิวอ่ะ
มันเดินได้หลายรอบ
จะกินได้สี่จานเหรอ
เป้าหมายใช่ไหม
เป้าหมายคือห้าจาน ทำไม่ได้พริบตา
ไปก่อนเลย
หนึ่งจานผ่านไป เธอ
มินิมอลสไตล์
เธอตักน้อยมาก อันนี้ดมเหรอคะ น้องบุฟเฟ่นะเหมือนน้องตักมาดม จานที่สองมาแล้วจ้า ไข่เจียวน้ำพริกกะปิ เราไปร้านไหนเพลงก็ดีนะ
อินเตอร์มาก
ตอนชาบูก็แบบใส่เกามาก
อืม
เขาบอกว่าพะแนงหมูร้านเขาขึ้นชื่อนะ
นี่ไงตักมาแล้ว
นี่ไงพะแนงหมูนมสด
ใช่ปะวะไม่ใช่นี่ผัดพริกแกง
แต่เป็นไก่ พะแนงไก่ละกัน อืม
เงาะ
ก็เริ่มมีคนทยอยมาเหมือนกันนะเวลานี้ นึกว่าแบบ สองเราจะสุดท้ายท้ายสุดแล้ว
กำลังหิว
ไข่เจียว บอกว่าไข่เจียวก็อร่อยตลกไหม ไข่เจียวผัดกะเพรา ให้ทายว่าวันนี้จะกินได้กี่จาน
กินถึงเย็นใช่ไหม
ถ้าเขาไม่ไล่กลับเราก็ไม่กลับ
ปิดบ่ายสอง
ยังไม่ได้ลองไก่ผัดขิง
อืม
เล็งไว้เล็งไว้หรือว่าพี่ตักข้าวเยอะไป
อืมต้องใจเย็น
หิวอู้ว้าว
ๆต้องค่อยๆกิน
ไม่เหลือไม่เหลือจับเราไม่เหลือ
อืม
น่ากลัวมาก กลัวตัวเอง
สองด้วย
จัดบล็อกไขมันมาก่อนแล้วจ้า พยายามลดน้ำหนักอยู่ ได้ไหม
รถไปไหน
หน้าบานอ่ะ ยังไงต่อ โอเค ไปจานที่สาม อันนี้จานที่ที่สาม ไก่ผัดขิงพะแนง แล้วก็ต้มข่าไก่เหมือนเดิม มุกออนจากไข่เจียวไม่ได้จ้า
ยังไม่ได้ต้มข่าไก่เลยอะดีใช่ไหม
ตักมาแบบแมวดมอีกแล้วครับ คุณทานเหลือคุณโดนปรับนะคะ
ใครไปกินข้าวแกงสี่ห้าจานได้
โดนใบแดงจ้า ที่สามก็เริ่มรู้สึกแบบว่า
ชาลง
เอ๊ะ หรือว่าจะไม่ถึงห้าจาน
อืม มันไม่ไหวแล้วเนี่ย จะเลิกกินละ
จานสุดท้ายต้องลองหอยลายผัดพริกเผา แบบซึมซึม
อืด
อืม ยังมีของหวานอีกนี่นะ สู้ตาย
ๆคนละท้องกัน
เดี๋ยวลุกขึ้นละเขย่าเขย่าเขย่าเสร็จ
อืม
ก็มีพื้นที่เหลือ กินได้ต่อ พะแนงดีมาเราต้องตักพะแนง
มันดูเปล่าไม่รู้
แตงกวาก็ไม่ให้เหลือ กลัวโดนปรับจ้า เฮ้ยจานที่
คิดว่าไม่ไหวแล้วอะ
จานที่สาม เฮ้ย
ใช่
ไล่ลมปราณออกไป
ไปต่อที่ไหน
กินของหวานดีกว่า สีชมพูบ้องแบวตะมุตะมิ ไม่เยอะไม่เยอะของหวานนะกินได้ น่าจะมีนมสดสักหน่อย ตอนนี้สถิติดิฉันคือ สามจานและของหวานหนึ่ง แล้วยังจะต่ออะไรอีกปะเนี่ย สักจานไหม
ไม่รู้
กินน้อยไป
บุฟเฟ่ข้าวนะ
สู้พี่ก็ไม่ได้ สู้ตายค่ะ สู้แบบตาปรือ
อืม เอาอีกเหรอ
ทาดา
หืม
เยอะไปเหรอ
คืออะ
เกลียดแกะเปลือกเรื่องของเรื่อง ก็เลยแบบมักน้อยอะไรเงี้ย เบี้ยน้อยหอยน้อยค่ะ เอาไหมแกะให้ตัวหนึ่ง
เอาชิม โอ้ นึกว่าจะให้น้อง
ตัวต่อไปไง เนี่ยมันต้องใช้มืออ่ะ ขออนุญาต น้องไม่เหลืออะไรให้กิน
มีโอ ขอบคุณค่ะ
สองตัวดีกว่า
ตัวเดียวค่ะ
ตัวนั้นไม่น่าจะได้กินอะไร ว่าจะไม่ใช้มือ ไงแล้วเราก็แบบ ท้อแท้ท้อแท้ สรุปแล้วกินได้แค่ สามจาน ไม่แค่ละมั้ง ของหวานอีกหนึ่ง
ก็เยอะอยู่
เจ็ดสิบเจ็ดบาท ไปสั่งแยกจานก็คงร้อยอัพอะเนาะ
อืม บอกว่าอิ่มแล้ว ไปไหนละ อืม อิ่มแล้วใช่ไหม
ยัง
เออ
นี่ มักน้อยมักน้อย
นั่งก็ได้ นั่งก่อน
จะใส่ชุดมาแบบ เพื่อพรางพุงโดยเฉพาะ นะ บรรยากาศเหมือน ร้านพิซซ่า
อืม อืม
อืม คนคนนั้นมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ตะแคงเลยเหรอ เลียจานได้นะไม่ว่า โอเคค่ะ ไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ มื้อนี้เลี้ยงเองจิบจิบ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปเซ็นทรัลต่อค่ะ ไป ไปจ้าสถานีต่อไป คุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้ม
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาท น้องกี่จาน
สาม
หากุญแจรถแป๊บ พี่ก็สาม
A few moments later.
โอ้โห
ใส่จริง
สิว สิวโสทุกเม็ด
อุ้ยแต่มันเนียนมากเลยอ่ะดูดิ
ตีนกงตีนกาเห็นหมดเลย
ใส่กริ้งเลยอ่ะ
ทริปยังไม่จบ ว้าว บุฟเฟ่เมื่อกี้ ลงไปแล้วเหรอคะ
หมดแล้ว
ท้องลงไปแล้ว มากินไก่กับ เฟรนช์ฟรายที่ Potato Corner ต่อ อืมร้อน